สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัสบดี ย้ายจากราศีเมษสู่ราศีพฤษภ ในวันที่ สามสิบ เมษายน สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดปีนี้ดาวเสาร์เจ้าเรือนตนุโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินตลอดปีนี้ทั้งปีเจ้าชะตาจึงเป็นคนที่หาเงินหาทองเก่งสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมากส่งผลให้ด้านการเงินตลอดทั้งปีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกทั้งดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีก็มีแนวโน้มและทิศทางที่จะส่งผลดีแก่เจ้าชะตา ส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจมีความเบิกบานแจ่มใสเพราะมีความสุขจากการที่ได้รับผลประโยชน์ด้านการเงินและด้านการงานดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดปีนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวราหู ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม วันที่สามสิบเมษายนดาวพฤหัสย้ายราศีโคจรสถิตภพปุตตะ ช่วงนี้กระแสเงินจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดธุรกิจด้านการค้าขายการหมุนเงินและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการลงทุนด้านธุรกิจการเงินในต่างประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกล ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไป สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวศุกร์ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะต้นเดือนพฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ช่วงนี้ด้านการงานจะเป็นหลักเป็นฐาน มีความมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก อาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ จะประสบผลสำเร็จ สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูง ญาติพ่อแม่พี่น้องจะร่วมมือช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดี ระยะวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงาน และประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป ด้านการงานช่วงนี้จะมีการคิดใหม่ทำใหม่ สร้างสรรค์พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และจะประสบผลสำเร็จด้านผลงาน ระยะวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม ช่วงนี้ด้านการงานอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้าง แต่ด้านการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง หลังวันที่ เก้า กรกฎาคม ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปัตตนิ ช่วงนี้ถ้าได้ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก ด้านการงานจะเจริญและคล่องตัว ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ติดขัด จะคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดี ระยะวันที่ สอง สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะ ช่วงนี้ถ้าได้ทำงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ หรือทำงานในบริษัทที่เจ้าของธุรกิจเป็นชาวต่างชาติ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สรุปด้านการงานช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวจันทร์ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ต่อเนื่องจากช่วงต้นปี สำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับ ระยะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดา ช่วงนี้จะได้บุตรธิดาสมดังปรารถนาครับ บุตรธิดาจะเป็นคนดี เมื่อเติบโตขึ้นจะช่วยเหลือบิดามารดาเป็นอย่างดี สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีบุตรธิดาอยู่แล้ว บุตรธิดาจะเป็นผู้ที่พึ่งพาอาศัยได้ และปฏิบัติตนให้เป็นที่ชื่นชมของบุพการี สมเป็นกุลบุตรและกุลธิดา ระยะวันที่เก้ากรกฎาคมถึงวันที่สองสิงหาคมสำหรับคนโสดในช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับช่วงนี้จะได้พบรักคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนเป็นความรักที่ราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดๆขัดขวาง คนที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตรักจะเป็นคนที่มีฐานะดีเป็นหลักเป็นฐานและให้ความรักกับญาติพ่อแม่พี่น้องของเจ้าชะตาเป็นอย่างดีถ้าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนจะดีเป็นอย่างมากๆถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและจะได้อยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่าสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะพัฒนาและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น จะได้ทำมาหากินร่วมกันและประสบผลสำเร็จในธุรกิจ ส่งผลให้มีความสุขเป็นอย่างมากและปรองดองกันเป็นอย่างดี เรื่องราวร้ายๆต่างๆที่เคยสร้างปัญหาต่อกันจะทำความเข้าใจและคืนดีกันได้ในช่วงนี้ครับ สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวอังคาร สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่สองมิถุนายน ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ด้านการเงินที่มาจากการคบหาสมาคมการติดต่อเจรจาและโชคลาภจากการเดินทางระยะไกลๆอีกทั้งจะมีโชคจากธุรกิจด้านการหมุนเงินและมีโชคจากการเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าช่วงวันที่สองมิถุนายนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคม ช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่เป็นโชคลาภที่ได้มาอย่างมั่นคงถาวรไม่อืดอาดล่าช้าระยะนี้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภในธุรกิจด้านต่างๆอยู่ไม่ขาดโชคลาภด้านการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่มักจะมีอยู่บ่อยครั้ง ระยะนี้ควรระมัดระวังอย่าสร้างความขัดแย้งกับผู้ใหญ่บางคนอาจส่งผลเสียหายในที่มาของด้านโชคลาภได้ วันที่สิบสามกรกฎาคมถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม ช่วงนี้ด้านโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านธุรกิจต่างๆและได้รับความนิยมในผลงานเป็นอย่างดีทำให้เกิดโชคลาภอยู่อย่างไม่ขาด ระยะนี้จะมีโชคลาภด้านต่างๆเข้ามาหลายรูปแบบทำให้เกิดความสับสนด้านผลประโยชน์และรายได้ควรควบคุมผลประโยชน์และรายได้ให้ดีโชคลาภส่วนมากที่ได้มาระยะนี้มักจะเป็นโชคใหญ่ สภาวะด้านโชคลาภช่วงกลางปียังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีมีความสุขตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ